ระยะสั้นก็จริงนะ 125 หลา แต่ก็ ลูกอยู่ในรัฟ ยังสั้นไปนิดนึงลูกนี้ เบา ระยะใกล้เคียงกันนะทั้งคู่เลย ยอดเยี่ยม ลูกต่ำกว่าเท้าพอสมควร เข้ามาอีกนิดนึง จากตำแหน่งตรงนั้นมาอยู่ตรงนี้นี่ก็ถือว่าดีแล้วนะคะ มีโอกาสที่จะทำคะแนนจากขอบกรีน พลาดเสียคะแนนจริงๆ อ่ะ กลับมาดูชเนตตี วิ่งเข้ามา วิ่งมาอีก ไม่ต้องเขิน ที่ช็อตมาไกลที่สุด เบา ช็อตเยี่ยม จะปิดกล่องด้วยอีเกิลหรือเบอร์ดี้ ไปอีก โอ้โห นิดเดียว